โหราศาสตร์นะคะในภาคของการพยากรณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้า ดูแล้วนะคะช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำ YouTube ในครั้งต่อไป วันนี้เราจะมาดูดวงของดวงหญิงนะคะเป็นดวงที่เคยมีชื่อเสียงมากๆเลย ดวงเจ้าชะตานี้นะคะเกิดวันที่ห้าพฤษภาคมสองห้าสองสองเวลาเนี่ยไม่แน่นอนนะคะลัคนาสถิตที่อยู่อยู่ที่ราศีสิงห์ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าราศีสิงห์เนี่ยลักษณะเขายังไงเราให้ให้นึกถึงภาพนะคะว่าใครดาวอ่าลักษณะราศีสิงห์เนี่ยใครอยู่ อย่างเช่นสิงโตอยู่สิงโตจะรู้สึกลักษณะรูปร่างยังไง สิงโตก็จะเป็นแบบเรียกว่าเป็นคนมีก้นไหมก็เป็นคนมีก้นถูกไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ใช่ก้นใหญ่อะไรเลยนะคะแต่ว่าลำตัวจะแบบ ตรงๆใหญ่ๆลักษณะนี้หน้าก็จะบานๆหน่อยผมก็จะฟูๆนิดหนึ่งอันนี้คือลักษณะของดาวเจ้าเรือนอ่าเจ้าเรือนที่อยู่ราศีสิงห์เรามาวิเคราะห์ดวงนี้กัน ธรรมดาครูก็จะแบบดวงเนี้ย ให้เราหัดวิเคราะห์ก่อนว่า วันนี้ดวงเขาเนี่ยมันดีจริงไหมนะคะเราดูแล้วว่าดวงเขามันดีจริงอ่ะลัคนาราศีสิงห์เป็นคนยังไงเชื่อมั่นในตัวเองจุดดีคือเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองจุดเสียล่ะไม่ค่อยฟังคนอื่นเขาอันเนี้ยเราเวลาที่คนที่เขามาดูดวงกับเราเนี่ยเราก็ เอ่อ บอกในแนวทางเขาอาจารย์หนูเลยแบบว่าถ้าลักษณะแบบนี้เราก็ต้องบอกแนวทางเขาว่าเออถ้าลดบางบางอย่างลดได้ก็ลดนะลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะสักครู่นะคะ สองก็คือให้รู้ก่อนภาพรวม ลัคนาอยู่ราศีสิงห์ราศีสิงห์ประเภทอะไรอ่าประเภทอะไรก็แบบว่าสัตว์น้ำไหมสัตว์บกไหม สัตว์น้ำไหมคนไหมอันนี้เป็นพวกสัตว์บก สัตว์บกก็คือสัตว์สี่เท้านะคะอ่าประเภทปัสสาวะเราก็รู้แล้วอ๋อถ้าอยู่ราศีเนี่ยราศีสิงห์ประเภทปัสสาวะอ่ะเราได้แล้วหนึ่งนะคะประเภทปัสสาวะอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นอ๋อคนนี้อยู่ในราศีธาตุไฟเป็นคนยังไงอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนคงที่ไหม ดูเจ้าตัวเหมือนอารมณ์ร้อนแบบคงที่แต่เวลาที่เจ้าตัวตะลุละ ปี๊ดขึ้นมา ขึ้นไวลงไวเพราะฉะนั้นเราดูและภาพรวมของเขาว่านิสัยใจคอเป็นยังไง สองเรามาดูก่อนว่าในดาวของเขาเนี่ยที่บอกว่าเข้มแข็งอะเข้มแข็งจริงไหมเราดูเสร็จดาวนี้โอ้โห มีดาวคำว่าพระอาทิตย์เป็นอุด นะคะ พระศุกร์เป็นอุด พระฤหัสเป็นอุดอุดจริงไหมอ่ะ โอ้สูงส่งแปลว่าความอุดเนี่ยแปลว่าความสูงส่ง เรามาดูต่อนะคะวันนี้เราก็จะดูในนวาง ว่าในนวางเป็นอุดแท้หรือเปล่า ถ้าอุดแท้มาตรฐานถ้าอุดดีชั้นดีแปลว่ามาตรฐานของเขาเป็นเกษตรเป็นอุดเนี่ยถือว่าดีถ้าตกในเรือนของนวาง นวางคือในไส้ในชะตาของเขาอีกทีก็คือว่าในดูซิว่าดวงของเขามันแข็งมันแข็งแรงจริงไหมพระอาทิตย์ในดวงชะตา นะคะ เป็นอุด และคณานะคะดวงชะตา เป็นอุด แต่ในนวาง เห็นไหมคะพระอาทิตย์เป็นนิจ ถูกบั่นทอนลงไปแล้ว ที่เรามองเห็นว่าภายภาคหน้าเขาดูดีถูกปัดตัดทอนไปแล้ว นิดเหลืออุดใช่ไหมคะก็เหลือแค่ว่ามันไม่ได้ดีมันไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นภายนอกเรามาดูต่อดาวจันทร์ จันทร์ของเขาไม่มีตำแหน่ง นะคะแต่จันทร์ในนวางนะคะได้อุด ถือว่าอันนี้กลางๆนะคะถือว่าใช้ได้กลางๆไม่ถึงกับดีนะคะเพราะว่าพระจันทร์พระจันทร์ธาตุดินไปอยู่ในธาตุไฟนะคะแต่ว่ามันช่วยได้ตรงที่ว่าพระจันทร์ธาตุดินมันอยู่ในนวางธาตุดินก็บอกว่าช่วยได้ก็แปลว่ากลางๆอ่ะครูไม่ได้ให้ดีนะคะแต่ครูถือว่าก็ถือว่าเป็นกลางๆแต่ไม่ได้ดีดีมากนะคะเรามาดูพระอังคารกัน พระอังคารของเจ้าชะตาเป็นราชาโชค ราชานะคะ อ่ะเราก็ดูพระอังคาร อยู่ในระหว่างเป็นราชาโชค ดีนะถือว่าเข้มแข็งได้วรโคตมะนวางเรื่องอะไร เรื่องบ้าน เรื่องอะไรเรื่องมรณะ เพราะฉะนั้นให้ระวังมรณะคือโรคภัยไข้เจ็บ แปลว่าบ้าน ไปอยู่มรณะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกัน เรามาดูพุธนะคะ พุธในตำแหน่งของเขา นะคะ พุธ มีตำแหน่งไหมเขาบอกว่าพุธไม่มีตำแหน่งนะคะแล้วก็พุธในเรือนชะตาของเขา นะคะก็ไม่มีตำแหน่ง แต่พุธนี้ได้คำว่าสองกา สองกานะคะพุธนี้พุธอยู่ราศีเมษได้สองกา น้องกาลีเท่ากับน้องกาลี ไม่ดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าดูมาแต่ละอย่างเรามาดูพระรหัส พระรหัสในดวง เป็นอุด แต่ในนวาง เป็นปัก เห็นไหมคะแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือว่า พระพระรหัสเนี่ยธาตุดินไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำนะคะแล้วก็พระรหัสนะคะที่อยู่ในนวางก็คือครูก็ให้คำว่ากลางๆไม่ได้สูงส่ง ไม่ได้สูงส่งมากมายนะนะคะเพราะว่าพระรหัสอยู่ที่นี่ถึงแม้ว่าจะได้อสิติธาตุแต่มันอสิติธาตุชั้นสาม นะคะถือว่าธาตุดินอยู่ในเรือนธาตุดินก็ถือว่าได้อสิติธาตุแต่ชั้นเนี่ยมันอยู่ชั้นสามนะอ่ะเรามาดูต่อพระศุกร์ พระศุกร์ของเขา ในดวงของเขานะคะได้อุด นะนะคะวันนี้มาวิเคราะห์กัน พระศุกร์ของเขาเป็นมหาจักร นะคะ ถือว่าดีเลยนะ ดี แต่มันยังดีไม่พอ นะคะเรามาดูแค่นี้ก่อนเรามาดูแค่ดาวก่อนอ่ะมาดูพระเสาร์ พระเสาร์ของเขาในเรือนชะตาเป็นปัก นะคะพระเสาร์ในนวางเป็นปัก นะคะไม่ดี นะคะอ่ะ แล้วเรามาดูนะคะว่า ราหู ราหูของเขาเป็นปัก ราหูในดวงชะตา นะคะเป็นราชา ก็ถือว่ากลางๆอันนี้นะคะคือถือว่ากลางๆไม่ดีมากไม่แย่มากนะเรามาดูตรงนี้ก่อนอ่ะเสร็จแล้วเราไปวิเคราะห์ว่าดาวเนี่ยมันดีจริงไหม ที่เราบอกว่าดีดีจังเลยหูดูเห็นแล้วโอ๊ยตายแล้วดาวนี้มีดาวตั้งสามดวงแน่มีดาวเอ่อมหามหาอุดตั้งสามดวงแน่ดวงเนี้ยเอ่อวาสนาดีอะไรดีอ่ะเห็นไหมคะเวลาที่เรามาดูจริงๆแล้วมันไม่ได้ดีอย่างที่เราเราคิดว่ามันดีจังเลยมันดีจังเลยมันไม่ได้ดีอย่างที่คิดแล้วอ่ะเรามาดูต่อนะคะเป็นการหัดวิเคราะห์ดวง เราดูแล้วนะดาวที่ดูว่าดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยเสีย น้องกาลีไม่พอยังเป็นกาลิกินีด้วย นะคะยังเป็นกาลิกินีด้วย นะคะ ดาวพฤหัสดูว่าเป็นกลางกลางเป็นคันลองเป็นดาวอายุ ก็ไม่ได้เสริมเท่าไหร่ นะคะดาวศุกร์ว่าดูกลางๆแต่เป็นสีสุขสีสุขดีจัง นะคะเราดูแล้วสุขสีสุขดีจัง เสาร์เป็นบริวารตัวเขาเป็นบริวาร นะคะอ่ะเรามาดูกันพระอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะดูกลางๆแต่พระอาทิตย์เป็นบูรณะถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะจันทร์เป็นอุตสาหะ เห็นไหมคะมันไม่ได้มาอะไรแบบง่ายๆพระอังคารเป็นมนตรี ถือว่าอังคารเนี่ยดีมากเลย นะคะคุณมาร์คเลยอังคารเนี่ยดีมาก ดีแค่ว่าในดวงดูว่าดาวเนี่ยมันดี แต่พอไปในภพเรือน เราไปดูในภพเรือนนะ สักครู่นะ